Hello สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ Dạ xin chào, xin chào ép xê Việt Nam, xin chào hết cả thế giới tóc tóc. สวัสดีพ่อแม่ทางบ้านทางเมืองไทยเรานะคะ นี่หนิงทำนะคะ อยากให้คุณแม่หนิงเนาะ คุณแม่หนิง ได้ทานด้วยเนาะ อืม เสร็จแล้วก็น้องๆทุกๆท่านนะคะ ก็คิดถึงอูออยกับคุณยายก็ไม่อยู่แล้วเนาะ กับคุณพ่อด้วยนะ <laughs> นี่หนิงจะมา มา มาชิมให้ดูนะคะ แบบรสชาติแบบไหนนะคะ เอากัวเซงก่อนเลย นี่หนิงมีนี่นะ Dạ xin chào nha. Xin chào หนิงหนิง sẽ qua ăn cho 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 xem, mọi người cho xem là ép xê của em là nó như thế nào nha. Em nấu canh á, em hầm lâu lâu nha. Wow, nước súp ngon, trong, ngon lắm, ngọt nha. Em nấu canh á, em là không bao giờ Niềng á, không bao giờ bỏ cái cái đường nha, không bỏ đường vô ở trong canh của mình nha. Em là không có thích ăn ngọt á, à, vì là cái này nước ngọt của cái cái này là mình hầm lâu, hầm giò heo nhiều với là nó ngọt với củ sen nữa nha. สวัสดีนะคะ อืม น้ำซุปนะคะ หนิงนะคะ ตุ๋นนะคะ นานมากค่ะ อืม เป็นเวลาแบบสองชั่วโมงครึ่งนะคะ เกือบเกือบสามชั่วโมงนะ อันนี้หัว หัว เขาเรียกว่าหัว รากบัวค่ะ อือหือ มันจะนุ่ม มัน เหนียวนะคะ อืม อร่อยอ่ะหนิง อืม อืม Mềmมาก อืม หนิงจะเพิ่มแบบคอลลาเจนนะคะ Em có sẽ tăng cái gì? Tăng collagen nha. Ăn da. Ừ. Món heo. Wow. Giò khoanh. Ừ. Chút xíu, chút xíu, chút xíu. Uhm. Mềm ạ.นุ่มมาก อืม หนังหมูมันหมูนี่ก็กินนะ เขาก็เรียกว่าเปาะซุงคอลลาเจน น้องอ่ะ อืม Mềm. Ừ. <laughs> Ừ. Nóng à. Buổi tối là không ăn cơm nha. Bữa nay là muốn ăn cái cái hành này thôi, cái canh này thôi. จะเป็นแบบนี้นะคะ จะให้ดูนะ อืม มันจะออกรูๆแบบนี้นะ หัว หัวรากบัว ถ้าหนิงจำไม่ผิดนะ กูเซง อืม อืม อยากกินอันเนี้ย แต่ก็ อืม กินน้ำซุปไปแล้วกันเนาะ หนิงทำหม้อไปเริ่มเลยนะ อืม อืม เดี๋ยวหนิงจะกินขากี่กันแล้วกัน ชอบชอบชอบ อ๋อ เอาถ้วยมาตักค่ะ ถ้วยมาตัก ใครอยากกินนะคะ เอามาเลย มาเลย มาเลย ถ้วยมาตัก อืม มีแฮง มีแรงมาก ใช่ไหม หนิงว่านะ หนิงอ่ะ ไม่ต้องการอะไรเยอะนะคะ ในในโลกใบนี้นะ ขอให้หนิงมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะ เสร็จแล้วก็ได้ทานของอร่อยๆค่ะ เราก็มีเวลาทำอาหารกินด้วย ก็คือทำกับข้าวทานที่บ้านด้วยนะคะ อืม จะสะอาด จะอร่อย เสร็จแล้วก็จะประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยค่ะ Em nha, không cần cái gì nhiều cho lắm á, trên thế giới em nói thiệt á. Em cần có sức khỏe, kiếm được tiền để là nuôi dưỡng nuôi sống hàng tháng hàng năm của mình. Với là đi du lịch, đó, thích đi khám phá xa thiệt xa. Như vậy là em hạnh phúc rồi, cái cuộc sống mình còn lại nha. Không cần chờ mong để là giàu tỷ phú, phải là thế nào mình có bao nhiêu thì mình ăn bao nhiêu đó nha. Ừ. Nước canh ngon. Oh, nó nóng. Giò heo. Ăn thử coi. Nó nóng quá, xít xít là nó nóng rồi nha. Ừ. Nó lút xương được luôn á. Ừ. Hầm lâu hầm mềm. Mình hầm như vậy. Ừ. Giò khoan là thích nhất với món nạc nạc đó không thích. ชอบกินแบบขาหมูขาแบบนี้นะ เสร็จแล้วขากีของมันด้วยนะ อืม ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอ่ะ อืม อืม เปื่อยๆนะ น้ำซุป น้ำซุปlà nước canh. Nước canh á, mình muốn trong mà vàng như vậy á, sau khi mình nấu cái giò heo bỏ rồi phải không? Mở nước, mở lửa nóng thiệt nóng, hầm nước lửa nhỏ thôi. Bye bye. Bye bye ค่ะ อร่อย.